กองทัพภาคที่ 2 ตำรวจภูธรภาคที่ 3 นะครับ แล้วก็สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครราชสีมาหอการค้าจังหวัดนครราชสีมาชมรมเพื่อนสุวัฒน์สมาคมกีฬา muaythai สมาคมกีฬา muaythai ไฟท์นานาชาติและสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กดหมายเลข 27 ครับ
คู่แรกครับเดี๋ยวดูนะครับเปิดหัวมาไทยไฟท์วันนี้ครับ สูงเนินครับ จอมบู๊จากริโอเจอกับจอมระห่ำแดนล้านนานะครับ มุมดำเมื่อสักครู่นี่มีเสี่ยชายสุโขทัยนะครับพัชนินมีจันทร์ครับมาบริกรรมคาถาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ครับ
แน่นอนครับช.ห้าพยัคฆ์นี่ต้องบอกว่า การันตีได้ครับ น้องโอนี่เคยชกไทยไฟท์ในคาดเชือกมาแล้วนะครับก็จะรู้หลักรู้เหลี่ยมนะครับว่าโอ้โหโดนยับหน้าหงายครับ ดูครับเกร็งทั้งตัวเกร็งทั้งตัวโอ้โหหมัดน่ากลัวครับ
ก็ดูมีได้มีโดนทั้งคู่นะครับเอาหมัดขวาครับ หมัดขวาแล้วเข้าไปแทงเข่าขวาครับน้องโอครับ
โอ้โหโดนหมัดขวายิงหมัดขวา โอ้ต่อยคล้ายๆกันทั้งคู่นี้มีเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัดขวา โอ้โหโดนเขี่ยขาหน้าเสียหลักเสียเหลี่ยม แหมเกรงไปหน่อยนะ
ครับผมนี่สมจิตครับจังหวะที่จะเข้าไปทำเลยครับ โดนเขี่ยขาหน้าเสียหลักและคารวะฮ่องเต้ไปครับเปิดเกมลุยต่อครับต่างคนต่างไม่ต้องสนใจแล้วครับเรื่องของระบบการป้องกันตัวครับ ใส่กันเต็มที่เต็มถัง
น้องโอห้าพยัคฆ์นี่หมัดหนักครับดูกล้ามเนื้อที่หัวไหล่ครับหัวแกกลมดิกครับหัวไหล่แต่ต้องบอกว่าพาดเชือกนี่ จ้อโหยขวาแลกขวาโอ้ยหน้าสะบัด
แหมใครพลาดใครโดนนี่ถึงกับร่วงได้เลยนะครับ เพราะว่าดูครับ แต่ละคน แข้งขวาครับเตะไปเต็มชายโครงเลยนะครับ เตะล่างขึ้นมาครับ
โอ้ยก้นเตี้ยโอ้โหสายย่อสายย่อกรรมการต้องนับครับภูกิจอาจารย์ถาวรยังวนนับครับแม่ เอาละครับชูมือบอกว่าไหวครับเอามาต่อครับ
โอ้จังหวะนิดเดียวจริงๆนะพี่สมจิตนะ
ครับหนึ่งนับในยกแรกครับ
แล้วได้ใจเลยครับโยนเข่าขวาครับแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าดีแอสนี่ฟื้นแล้วนะครับพยายามตีโต้คืนเหมือนกันครับ
ดีแอสนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักชกที่เคยชกแต่แพ้โอ้ยขวาอีกแล้วเอียงเอียงเอียงโอ้ยเอียงอุบลหรือเปล่า โอ้ยต้องนับอีกครับ อาจารย์ถาวรเอียงอุบล ต่อยหมัดขวาเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วเอียงไปเอียงอุบลเลยต้องนับฮะ โอ้ยยกนี้สองนับแล้วนะ
ดูขายังสั่นๆอยู่เลยนะพี่
เอาละฮะจะรอดหรือไม่รอดโอ้ยโอ้ย กรรมการถาวร แยกกรรมการไปที่ทับมือชกโอ้ยขวาอย่างนี้ไหวไม่ไหว โอ้ย กรรมการบอก โอ้ย
3 นับใน1ยก
เรียบร้อยฮะ
ครับผม
โอ้ แม่ต้องบอกนะครับว่า มันมาเร็วไปเร็วจริงๆ
ถูกต้องครับผมสงสัยจะรีบกลับนะครับ
คุณเอก โอ้โห แต่ไม่เป็นไรครับนอกจากวันนี้ น้องโอ ช.ห้าพยัคฆ์นี่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมครับโอ้โหชูมือหรา แฟนๆปรบมือให้ แต่ทั้งคู่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้จะมีการมอบระบุทวดรุ่นรีเจนให้
ครับผม
รีเจนหมายความว่าตำนาน นะครับวันนี้จะได้ เหรียญรางวัลเนี่ยทุกคนเลยนะครับนักชก
ผู้แพ้ได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้ เนี่ยดูภาพช้าครับ
โอ้โหดูฮะ
เพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ
ดูฮะเขี่ยขาโอ้ยเขี่ยขาหน้านี่เสียหลักเวียงมา โดน ขมับฮะ
เต็มขมับเลยครับเป็นจังหวะเดียวกับที่ภรรยาของพี่สมจิตเนี่ยทำที่บ้านเลยครับ
โอ้โหไม้หน้าสามฟาดครับนี่แหละฮะ
ครับผม
หงายปางงางฮะ
ครับผม
โอ้ยดูฮะดูกัน overhead ครับข้ามหัวมาเลยตรงจุดนี้เป็นโฟกัสที่อันตรายครับคุณเอก
ครับ
นี่ฮะอุ้ย
คู่แรกนะฮะกระจายกันไปที่ยกหนึ่งแล้วนะฮะน็อกกันยกหนึ่งชนะก็ประกาศเลยแล้วกันครับสำหรับผู้ชนะครับ The winner is น้องโอ ช.ห้าพยัคฆ์ from Thailand และผู้ชนะครับผู้ชนะของเรานะ
และเดี๋ยวเราจะมีการมอบรางวัลพิเศษนะครับให้กับผู้ชนะของเราด้วยครับ
ใช่ครับ